เอ้ย ลุกไม่ขึ้นเว้ย แข็งจังเลย มือถือกูไปไหนวะ
ทำไมไม่รับสายนะ โทรไปหลายรอบแล้ว
แฟนพี่เขาโทรมาแน่เลย จะรับดีไหมนะ
เฮ้ย ไม่รับสายสักที ไหนบอกว่าจะมาเอาของ
ไปเจอแฟนเก่าทั้งทีต้องแต่งตัวหล่อๆหน่อย
จะรับดีไหมเนี่ย รับเลยละกัน สวัสดีค่ะ
นั่นเบอร์เถิงหรือเปล่าคะ
อุ๊ย <laughs> คนบ้าเลยชื่อเถิง พอดีพี่เขาจำนำโทรศัพท์ไว้กับหนูค่ะ ตอนนี้หนูไม่รู้จะติดต่อพี่เขายังไง
จำนำไว้เหรอ แล้วหนูเป็นใครอ่ะ
หนูชื่อเจียนค่ะ หนูเป็น พี อาร์ ร้านเหล้าที่พี่เขาไปกินเมื่อคืนค่ะ เขาสั่งยำไส้หมาด้วยค่ะ
ฮะยำไส้หมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะยำไส้หมา แล้วก็เบียร์ตานุกแก้วสูบยาอีกสามขวด แต่พี่เขาไม่มีตังค์จ่าย
อ๋อ โอเคค่ะ พี่เข้าใจละ ถ้าเขาโทรมาให้เขาโทรกลับหาพี่ด้วยนะคะ
ผมมาหาเจ้าของบ้านครับ นัดกันมาเอาของครับ ผมเป็นสามีเก่าเขาครับ เวียนเป็นไงบ้าง สบายดีไหม แฟนใหม่เขาปล่อยให้เธอโหลดยากาศหรือเปล่า เธอกินดีอยู่ดีหรือเปล่า ฉันเป็นห่วงนะ
ลองแหกตาดูบ้านฉันก่อนไหม ว่าฉันกินดีอยู่ดีหรือเปล่า ว่าแต่จะมาเอาลูกแก้วเหรอ
ใช่ใช่ อยากได้ไปไว้สะสมนะ
อ่ะ นี่ ฉันเตรียมไว้ให้เรียบร้อยละ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมาก
มีแฟนแล้วก็ไม่เห็นแนะนำให้กันรู้จักเลย
แฟนที่ไหนวะ
ไม่ต้องมาทำเป็นงง ฉันโทรไปมีผู้หญิงรับสายอ่ะ เสียงน่ารักด้วย
อ๋อใช่ เมื่อคืนจำทำโทรศัพท์ไว้นี่หว่า ขอยืมสักห้าร้อยได้ไหมจะเอาไปไถ่โทรศัพท์
กูว่าแล้ว อันนี้เธอเก็บไว้ใช้เลย มีเมื่อไหร่ก็เอามาคืนนะ
ขอบคุณมากๆนะ งั้นฉันไปก่อนนะ อืม นี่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 
มีอะไรเหรอ
เรากลับมารักกันไหม ถ้าเธอยังไม่ลืมเรื่องเก่า ใจเธอร้องเรียกหามันไหม ฉันยังจำได้ทุกเรื่องของเรา เรากลับมารักกันอีกไหม ลืมเรื่องร้ายร้ายๆที่เคยทำพัง
คุณลูกสองแล้วนะ มึงจะให้กูกลับไปลำบากกับมึงอีกเหรอ
โอเค งั้น bye bye
บักเถิงดีใจมากที่ได้ลูกแก้วมังกรเพิ่มมาอีกลูกหนึ่ง
อ้าว เจอกันอีกแล้ว พอดีเลย
สวัสดีค่ะพี่
อ่ะ นี่ตังค์ที่พี่ค้างไว้เมื่อวาน
นี่ค่ะโทรศัพท์พี่
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ ให้พี่ไปส่งไหม เดินคนเดียวเปลี่ยวๆเดี๋ยวซีอุยมากินตับนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ปะจวด
ขอบคุณมากค่ะพี่
และบักเถิงก็ขับรถกลับห้องพักอย่างมีความสุข
ได้มาสองลูกแล้ว และอีกห้าลูกเว้ย
สนับสนุนโดย เป็นลังมันกว่า เบียร์ตรานกแก้วสูบยา เมาเหมือนหมาขี้หาเต็มตัว